ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สวยสายฝอ ได้พ่อมาเต็มๆ แม่ไอซ์เผยโฉมหน้าน้องเลอาแบบชัดๆ สวย จมูกพุ่ง สายฝอ มาแต่ไกล ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดง ไอซ์อภิษฎา ที่ได้กำเนิดลูกสาวคนแรก น้องเลอา เมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา โดยมีคุณสามีชาวฝรั่งเศส อยู่เคียงข้างกายไม่ห่าง โดยแม่ไอซ์ได้โพสต์ภาพครอบครัวครั้งแรก ผ่าน IG พร้อมระบุว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อเลอาค่ะ หนูออกมาวันที่ 10 เดือน 1 2023 ด้วยน้ำหนัก 3.525 สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ล่าสุดไอซ์อภิษฎาได้เทียบภาพน้องเลอา หลังลืมตาดูโลก และช่วงเวลาที่อยู่ในครรภ์คุณแม่ พร้อมแคปชั่นว่า ออกมาก็เหมือนอยู่นะ ท่ามกลางเพื่อนๆ คนบันเทิงเข้ามากดไลค์คอมเมนต์รัวๆ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า น่ารักน่าชัง แถมสวยสายฝอสุดๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ